สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปืนยิงกาวนะครับ ยี่ห้อ ingco รุ่น GG148 นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ กำลังของเครื่องนะครับอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับใช้ไฟ 220 โวลต์ ใส่กาวแท่งนะครับขนาดอยู่ที่ 11.2 มิลนะครับ กาวแท่งตัวนี้นะครับจะมีแถมอยู่ในตัวเครื่อง 2 หลอดนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์มาพร้อมปลั๊กเสียบนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ